สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำซุปครีมเห็ดจากเห็ดฟางนะคะ รสชาติดีไม่แพ้เห็ดทรัฟเฟิลเลยค่ะ สูตรนี้จะใส่มันฝรั่งลงไปด้วยนะคะ ช่วยทำให้ซุปครีมข้นขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องใช้แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันค่ะ เริ่มจากเห็ดฟางครึ่งกิโลกรัมนะคะ ปอกผิวด้านนอกตรงที่เป็นส่วนสกปรกออกค่ะ หลังจากนั้นนำไปล้างให้สะอาด พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ หอมหัวใหญ่ 1 หัวค่ะ นำมาซอยหรือว่ามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็นำเห็ดฟางที่เราล้างน้ำและพักไว้นะคะ มาสไลด์เป็นชิ้นบางๆค่ะ ซอยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะนำไปปั่น อีกส่วนหนึ่งเราจะนำไปผัดกับเนยในกระทะค่ะ นำเห็ดฟางที่ซอยสไลด์หมดแล้วนะคะ ใส่ในชามพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะมาต้มมันฝรั่งกันค่ะ มันฝรั่ง1หัว นำไปล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาต้ม ต้มจนมันฝรั่งสุกและนิ่มนะคะ ทดสอบโดยการเอาส้อมจิ้มลงไปนะคะ ถ้านิ่มไม่แข็ง แปลว่าสุกแล้วค่ะ นำมันฝรั่งที่ต้มสุกแล้วมาลอกเปลือกออกค่ะ ลอกเปลือกเสร็จแล้วก็นำมีดมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงนะคะ แล้วนำลงใส่เครื่องปั่นค่ะ จากนั้นก็ใส่เห็ดฟางที่เราสไลด์ไว้แล้วลงไป ใช้เห็ดฟางประมาณ1/3หรือไม่เกินครึ่งหนึ่งของทั้งหมดนะคะ ปั่นมันฝรั่งกับเห็ดฟาง จนเนื้อเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ใส่เนยจืดประมาณ2ช้อนโต๊ะลงในกระทะค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ที่ซอยไว้ลงไปผัดกับเนยจนนิ่มค่ะ จากนั้นใส่เห็ดฟางสไลด์ที่เหลือทั้งหมดลงไป แล้วผัดทั้งหมดให้เข้ากันจนเห็ดฟางสุกดีนะคะ ใส่เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชาค่ะ และพริกไทยดำประมาณเศษ1/4ช้อนชา ผัดทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่มันฝรั่งและเห็ดฟางที่เราปั่นไว้แล้วลงไปค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ใส่นมสด 600 กรัม สำหรับคนที่ต้องการให้มีความเป็นครีมมี่มากๆนะคะ สามารถเติมวิปปิ้งครีมได้ค่ะ แต่สำหรับสูตรที่บ้านที่ทานกันประจำนะคะ จะใส่แค่นมสดอย่างเดียว ไม่ได้ใส่น้ำเปล่า แล้วก็ไม่ได้ใช้วิปปิ้งครีม ก็รู้สึกว่าอร่อยแล้วอะค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน และก็ต้มจนกระทั่งส่วนผสมเดือดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันดูนะคะ สำหรับคนที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเค็มสามารถเติมเกลือได้ หรือว่าต้องการพริกไทยดำเพิ่มก็เติมได้ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ เมื่อได้รสชาติที่พอใจแล้วก็ปิดไฟและยกลงค่ะ ซุปครีมข้นจากเห็ดฟาง พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สูตรนี้ที่บ้านทำทานกันบ่อยมากๆเลยค่ะ จะทานเปล่าๆ หรือว่าจะโรยครูตองหรือว่าขนมปังกรอบนะคะ หรือว่าทานกับแครกเกอร์ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ หรือจะดัดแปลงมาทำเป็นอาหารจานหลักก็ได้นะคะ โดยการตักราดลงบนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ลวกแล้วนะคะ อาจจะเพิ่มไส้กรอกหรือว่าเบคอนทอดลงไปด้วย จะโรยพาสลีย์หรือว่าออริกาโน่ก็ได้นะคะ หรือจะไม่เพิ่มอะไรเลย แค่เส้นบะหมี่ลวกกับซุปครีมเห็ดฟาง แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เห็ดฟางหาซื้อง่าย ราคาย่อมเยา คนที่ชอบทานเห็ด ไม่อยากให้พลาดเมนูนี้นะคะ คลิปนี้จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ